โอ้แล้วโอ้ผานอ้าว หัก โอ้ มาครับทุกคนวันนี้เราก็พาทุกคนนะครับมาอยู่กับฟอร์ดหกพันหกนะฮะกับน้าไทย วันนี้เป็นงานการรื้อจอมปลวกนะฮะ ออกจากพื้นที่แปลงนี้ก็จะเตรียม ปลูกมันสำปะหลังนะครับเพราะว่า อยู่ในที่เลยเสียพื้นที่นะครับแปลงนี้ เลยต้อง เอาเจ้าฟอร์ดนะฮะ โอ้หาสามดึง โอ้โห เอาผ่านสามดึงลงนะครับ อืม ดันไม่ออกนะต้องเอาผานสามดึงก่อนนะครับ ต้องใช้ผานช่วยในการดึง งานรื้อจอมปลวกนี่เป็นงานที่โอ้โห ยากนะครับ ใช้รถไถ เป็นตอไม้อยู่ด้านบนนะครับนี่นะต้องเอาตอพวกนี้ออกก่อนนะครับ โอ้ น่าจะเป็นตอใหญ่ซะด้วยนะครับ อืม โอ้ โอ้น่าจะเป็นตอใหญ่นะตอนนี้ เดี๋ยวดูว่าจะดึงออกหรือเปล่านะครับ ค่อยๆดึงนะ โอ้แล้วโอ้ผานอ้าว หัก โอ้ หัก โอ้ โดนตอใหญ่นะ
มันน่าจะไม่ต้องมีตออ่ะถ้าไม่มีเด็กเอาไว้
ตอใหญ่ โอ้
เสียไปแล้ว